ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้ก็จะมาสอนปั๊มยอดแชร์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ให้กับโพสต์นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้และนำไปทำตามกันได้เลยนะคะ โดยในวันนี้นะคะเราจะทำรายการผ่านเว็บไซต์ที่เราไปทดลองใช้งานกันมาแล้วเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองสำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะแบบนี้ก่อนเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ทุกยอดที่ทำรายการลงไป ก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเอง และในขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมนะคะ คลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้หรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code ที่ต้นคลิปนะคะ เพื่อมาใช้งานแล้วก็สมัครใช้งานลงทะเบียนกันก่อนเลยนะคะ และเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ และในส่วนบริการก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกใช้กันนั่นเอง เราก็เลือกเรทที่เราต้องการลงไปได้เลย ในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มแชร์ได้เรียบร้อยแล้วก็ให้กด Copy Link นะคะ จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนเราต้องการเพิ่มแชร์เท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลย เดี๋ยววันนี้จะลองเพิ่มให้ดูแค่ ห้าสิบ ก็พอนะคะ เพราะจากเมื่อกี้ก็ยังไม่มียอดแชร์กันเลย และค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สาม บาทกันเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้เรากดสั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเช็คสถานะและรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ให้เราคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้เลือกกดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะโชว์เป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่และยอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลยนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานด้านล่าง แล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินกันที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการจะกรอกเป็นข้อความหรือจะแนบรูปภาพนะคะ ก็สามารถมากรอกข้อความได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้เลย จากนั้นก็ให้เราแนบรูปภาพไปที่ Attach File แล้วก็ใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วกดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยาก ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปลายด้านขวามือกันตรงนี้ เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลย ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้เราคลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกมาแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ ห้าร้อย บาท ก็สามารถคลิกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราได้แจ้งไป ก็สามารถคลิกมาชมกันมากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นนะคะก็ให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้ง เพื่อดูยอดแชร์กันเลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานหรือเขาจะเข้ามาดูบริการกันก่อนก็ได้นะคะ และถ้าวันนี้นะคะพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ